สกุลชัย สุภิมารส ลุยพื้นที่ต่อเนื่อง กระแสตอบรับดี หลังนโยบายพรรคกล้าธรรมโดนใจประชาชน จากบรรยากาศการเมืองในจังหวัดนครราชสีมาเริ่มคึกคักขึ้นอย่างเห็นได้อย่างชัด เมื่อนายสกุลชัย สุภิมารส ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 1จากพรรคกล้าธรรม เดินหน้าลงพื้นที่พบปะประชาชนอย่างต่อเนื่อง หลังได้รับกระแสตอบรับที่ดีขึ้นทุกวัน จากกระแสความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายหลัง ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า หัวหน้าพรรคกล้าธรรม เปิดตัวชุดนโยบายที่ถูกมองว่าตรงจุดและสอดคล้องกับปัญหาปากท้องของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการที่ดินสปก.การออกโฉนดที่ดินทำกิน การแก้ปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร และการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร นายสกุลชัยเปิดเผยว่า เสียงสะท้อนจากประชาชนในพื้นที่สร้างกำลังใจอย่างมาก ทำให้มีพลังในการลงพื้นที่อย่างเข้มข้น เพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากประชาชนในเขตอำเภอเมืองของจังหวัดนครราชสีมา พร้อมย้ำความตั้งใจที่จะอาสาเข้ามาทำงานเพื่อพัฒนาพื้นที่และดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด ในช่วงโค้งสุดท้ายของการหาเสียง ผู้สมัครรายนี้ยังคงเดินหน้าพบปะประชาชนในทุกชุมชนอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางกระแสความสนใจที่ถูกจับตามองว่าอาจจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญของสนามเลือกตั้งเขต 1จังหวัดนครราชสีมา
ครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เนื่องจากวันนี้น่ะ เป็นการลงชุมชนที่เป็นครั้งแรกของผม ในการปราศัยที่เราจะนำเสนอนโยบายที่ตรงตามจุดที่ต้องแก้ไขสำหรับเมืองโคราชในวันนี้ ตรงตามจุดแน่นอนครับเพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และต้องได้รับการแก้ไข เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มีการพูดคุยอย่างจริงจัง แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดในตรงนี้พรรคกล้าทำยืนยันครับว่าเราเป็นพรรคที่กล้าพูดกล้าทำ อย่างแรกนะครับ ด้วยพรรคกล้าทำเนี่ยภายใต้การนำของท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ย เรามีผลงานที่ทำอยู่แล้วในเรื่องของสปก.ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากว่าถ้าในครั้งหน้าถ้า พรรคกล้าทำไม่ได้เข้าไปบริหารเนี่ยเกรงว่าโครงการนี้นั้นอาจจะเดินต่อไปไม่ได้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำไมคนไทยถึงต้องเลือกเบอร์ 12 พรรคกล้าทำในส่วนของตัวผมเนี่ยเบอร์ 5 สกุลชัย สุภิมารส สสเขตเลือกตั้งที่ 1 ผมจึงมองว่าด้วยนโยบายหลาย ๆ อย่างที่ท่านทำนั้น จะตอบโจทย์ในเรื่องของโครงสร้างของสังคมของประเทศไทยและโคราชครับผม
เลือกพรรคเบอร์ เลือกสสเขตเลือกเบอร์ เบอร์ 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 นันทวัฒน์ อุ่มพิมาย ทีมข่าว News24 รายงาน